สวัสดีค่ะ มาจ้า วันนี้นะคะ ได้ปลาหมึกจ้า ตัวน้อยๆกินน้ำ
มาโม
ตัวเล็กกินด้วยปลาหมึก ต้มใส่มาม่านะคะ ปลาหมึกอะไร แม่ค้าเขาเรียกหมึกสาย แต่จริงๆมันน่าจะเป็นหมึกกระเป๋าเนาะ นี่
มาโม
ครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่
มาโม มาโมกัก
ครับ ปลาหมึกยักษ์
มาโมกัก
ปลาหมึกยักษ์
รัก
มีคนแย่งกินด้วยนะครับ ข้างๆ อ่ะ เอาไป
มาโมกัก
อ้ำ นาทัศน์กินปลาหมึกยักษ์ไหมครับ ทัศน์ ปลาหมึกยักษ์ไหม อืม กรุบกรุบ บีบมะนาวไปแล้วจ้ะ เมื่อกี้ลืม ลืมอัด อยู่บ้านนะคะ พอดี แฟนหนูไปตกปลา ดูตัวแสบอยู่บ้าน พริกป่น บีบมะนาวไปแล้วจ้ะ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ ฟังใส่หูฟังไว้เผื่อเสียงมันจะดีขึ้นเนาะ นี่ใส่เห็ดหอมแล้วก็ watercress ปลูกหน้าบ้านจ้ะ ปลาหมึก แต่ต้องตัดนะจ๊ะ มันเหนียวหน่อย มาจ้า เจ็บคอ หาเผ็ดๆใส่ มาม่ารสต้มยำ ซดน้ำก่อน อืม ร้อนๆ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ โอ้ ใส่พริกลืม ลืมเป็นตัวเล็ก เผ็ด กินไปสองสามชิ้นแล้วจ้ะ มาจ้า วอเตอร์เครส ตัดเป็นชิ้นหน่อยนะคะ เพราะว่าเหนียว ไทยทานเอาอีกไหมครับ ไทยเอาอีกไหม ปลาหมึกไหม แม่ดูดให้ ปลาหมึก อยากกินปลาหมึกยักษ์ ครับ ครับ อึ๊บ กินข้าวไปแล้วนะคะ แล้วก็ ป้อนยาไปแล้ว เด็กน้อย ฮ้อนฮ้อน วันนี้วันอาทิตย์ กลับมาจากไปส่งของ เลาะริมทะเลคนหลายหลาย ได้ไปได้หอยพอกกับ มารุม แล้วก็ปลาหมึกจ้ะ แม่ค้าแถมมารุมมาให้ตั้งเยอะเขาบอกว่าแกงส้มใส่หอยพอกอร่อยเขาว่า ใส่ไข่ไปด้วยนะคะ อืม คำใหญ่ ขอโทษใน คำใหญ่นะคะอยู่บ้านเนาะ หมึกกระเป๋า หนูเคยเห็นเขาจับอยู่เขาเดือกแต่ก่อนเขาเอาเป็นเปลือกหอย แล้วก็ห้อยเป็นสายยาวๆไปเนาะ แล้วก็ปลาหมึกมันจะมาอยู่ใน ในเปลือกหอย แต่ทุกวันเนี้ย หนูเห็นเขาใช้เป็นอะไรนะขวดเหมือนขวดแบรนด์นะ ผูกผูกปากขวด ยาวๆลงไปแล้วก็ หนูเห็นเขาเอาออกเคาะออกป๊กป๊กป๊กออก เคี้ยวละเอียดไหมเนาะ อืม ไข่ อืม หอมไข่หมึก เด็กๆกินข้าวต้มกับ ผัดไข่ใส่ แตงกวา เดี๋ยวตอนเย็นทำหมึกให้กินนะ ไก่ทอด ดอกกุหลาบเหี่ยว <laughs> ก็จะมาโชว์เหี่ยวเร็วๆ อ่ะ มาจ้ามาจ้า ลวก อืม แฟนหนูไปตกปลาอยู่ลงเรือบ้านฉางไป ตกจิกอะจิก ไมโครจิก ไม่รู้ได้ปลาหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ากลับมาเดี๋ยวรอรอถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวคั่วปลาเดี๋ยวบัด มาม่าซองเดียวนะจ๊ะ ใส่น้ำหลายหลาย <laughs> ร้อน watercress เห็ดหอม ใครทานเอาอีกไหมคะปลาหมึก ใคร เอาปลาหมึกยักษ์ไหม เดี๋ยวจะไปแล้วค่ะทุกคนที่เหลือเดี๋ยวป้อนเด็กๆปลาหมึกเดี๋ยวลวกปลาหมึกให้กินอีก โอเคครับเดี๋ยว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  นี่เดี๋ยวแม่ป้อนให้ อืม อืม อ้าว บ๊ายบายค่ะทุกคน